สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ พามาอัปเดต องุ่นที่เราพรุนไปนะคะ ตอนนี้ลูกของเขาก็ เริ่มโตขึ้นบ้างแล้วค่ะ เริ่มให้เห็นเป็นพวง ห้อยลงมาแล้วค่ะ เริ่มเห็นเป็นพวง ห้อยลงมาแล้วเพราะลูกเริ่มโตขึ้นบ้างแล้ว แต่ละพวงลูกก็ ถือว่าดกอยู่ค่ะ เดี๋ยวโตกว่านี้ อีกนิดนึงเราก็จะ ได้ตัดแต่ง ลูกนะคะ ลูกจะได้ไม่เยอะเกินไป เริ่ม เป็นพวงสวยแล้วค่ะ ลูกเริ่มโตขึ้น บางช่อก็ ยังเล็กอยู่นะคะออกมาไม่พร้อมกัน บางช่อเริ่มออกดอกก็มีค่ะ อันนี้ต้นเดียวนะคะ พวงนี้ลูกยังเล็กอยู่ ต้นนี้ ออกทุกกิ่งเลยค่ะ ต้นเดียว ต้นนี้ยังเล็กอยู่ค่ะลูกยังเล็กอยู่ รู้สึกต้นนี้จะออกเยอะค่ะ บางช่อก็กำลังออกดอก บางช่อก็เริ่ม เป็นลูกขึ้นมาแล้ว ช่อนี้ก็ออกที่หลัง ดอกกำลังบาน รู้สึกจะออกไม่พร้อมกันนะคะ ขนาดลูกจะไม่เท่ากัน บางต้นก็ออกเร็ว บางต้นก็เพิ่งออก เห็นยอดนี้ พวงน้อยๆ ต้นนี้น่าจะออกก่อนนะคะ ลูกเริ่มโต โตกว่าต้นอื่นๆ กิ่งนี้ก็ออกมาเยอะเหมือนกันค่ะ กิ่งนี้น่าจะเพิ่งออกนะคะ ดอกกำลังบาน ลูกเพิ่งจะเป็นตุ่มๆเล็กๆ น่าจะออกทีหลัง ต้นนี้ เราเพิ่งพรุนไป8ต้นนะคะ ถือว่า ออกช่อดีอยู่ค่ะ ถึงจะออกไม่พร้อมกัน แต่ก็ ถือว่าออกเยอะ เริ่มเป็นลูกแล้วค่ะ ตรงนี้ดอกกำลังบานก็มี เดี๋ยวมาดูต้นนี้ กิ่งนี้ค่ะ กิ่งนี้ออกเยอะเลย พวงนี้ลูกเริ่มโตขึ้นบ้างแล้วค่ะ ก็ถือว่า ประสบความสำเร็จไประดับหนึ่งนะคะ เราต้องดูแลอย่างใกล้ชิด อันนี้เป็นครั้งแรกของการพรุนนะคะของสวนเรา ครั้งแรกค่ะ พรุนไป8ต้น ก็ออกมาทุกต้นเลยค่ะ เฉลี่ยแล้วก็ ต้นละ 30-40 พวงเลยค่ะ เยอะเหมือนกัน